สวัสดี FC นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 1 นะคะ เมษายนนะคะ พ.ศ. 2568 นะคะ วันนี้จะพา FC นะคะ ไปติดตามโค้งสุดท้ายนะคะ ตอนเช้านะคะ กับน้องแอ๋วนะคะท่านผู้ชม จะไปติดตามดูนะคะ ว่าน้องแอ๋วฝันหรือเปล่านะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นก็ช่วยให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันเลยนะคะ ว่าวันนี้น้องแอ๋วตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ สายบ่ว่างเลย เดี๋ยวลองโทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับตัวเลขของน้องแอ๋วนะคะ ว่าจะยืนยันตัวเลขตัวเดิมหรือเปล่านะคะ อยากฮู้คือกันนะคะ ว่าเพิ่นฝันบ่ แต่ว่าน้องแอ๋วไปหาหมอนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ แสดงว่ามีคนโทรเข้าหาเพิ่นหลายนะคะ เพิ่นเลยบ่ได้รับสายเนาะ เราจะโทรไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ก็เจ๊ตังได้โทรตามน้องแอ๋วนะคะ แต่ว่าน้องแอ๋วก็ไม่ได้รับสายนะคะ สายก็ไม่ว่างด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ไปติดตามถึงบ้านแล้วก็ไม่เจอ เจ๊ตังก็เลยเอาแนวทางนะคะ ที่เป็นตัวเดิมนะคะ ฝาก FC นะคะ เป็นตัวเลขตัวเดิมก็คือเป็น 02915 แล้วก็ 85 นะคะ ฝาก FC นะคะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวถ้าติดตามตัวเลขแนวทางได้นะคะ ของน้องแอ๋วว่าน้องแอ๋วฝันหรือเปล่านะคะ แอดก็อาจจะอัดลงเรียวนะคะ หรือว่าลงคลิปให้ใหม่ แต่ว่ามันจะช้าไปหรือเปล่านะคะ กลัวช้าไปหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าโทรไปแล้วน้องแอ๋วไม่รับสายนะคะ แล้วก็ไม่อยู่ แล้วก็ไปหาหมอด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้นะคะ แอดจะไปติดตามตัวเลขแนวทางของแม่ยงต่อนะคะ ไม่รู้ว่าแม่ยง จะเจอแม่ยงหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอตัวเลขของน้องแอ๋วนะคะ ยังยืนยันตัวเดิมนะคะ เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขกับแม่ยงอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดินทางไปหาแม่ยงต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของแม่ยงนะคะ จะยืนยันตัวเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามรับชมด้วยกันนะคะ แต่ที่แน่ๆ นะคะ แม่ยงให้ ล่าสุดนะคะ ก็คือฝันตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะคะ 643 นะคะ แม่ยงให้ 643 ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ให้แค่นี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอฟังจากปากแม่ยงนะคะว่า แม่ยงฝันตอนเช้าหรือเปล่านะคะ มาหอดมาถึงแล้วพี่น้อง
มากับใคร
มากับลูกชายจ้า เป็นจังไดยาย เป็นจังไดสวัสดีค่ะ จะไดไปจะไดฝันอยู่บ่
พันอยู่เลยแหละ
ฮะ นี่
พันนังพันจังสิได้แหละ
ฝันว่าจังไดบาน
พันได้เก็บเห็ดพันได้ เห็ดละโง
ฮะ ฝันว่าได้เก็บ
กำเอาเห็ดละโง
ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงก
อันนี้พ่อใหญ่เวทซื้อต้นอันนี้
โอ้ตัวใดล่ะ
เราไปเบิ่งไป
บ่ยายเว้าเลย ยายเว้าให้ FC ฟังเลยมันสิลงบ่ทัน
เราเห็นนั่น770เราเห็น
ฮะ
70เราเห็น
70
จ้า
งวดนี้
ของพ่อใหญ่ได้เห็นนั่น
อันเมื่อนี้ FC สิถามว่ายายสิสรุปตัวใดแน่มีตัวใดแน่ไหมคะ
มันนี่บอก
เออ
ของข่อยเอง
ของเจ้าแล้วเจ้าสิสรุปตัวใดเพราะว่า
ข่อย
โค้งสุดท้าย
ของคุณตา
เออ
ข่อยมังหาศูนย์แหง
ได้ฝันบ่
เมื่อคืน
เฮือสิย้ำตัวเลขตัวเก่า
พันว่าคืนเนี่ยพันบ่ได้มีไผมาบอกหยังนี่
ค่ะ
พันว่าได้กำเฮ็ดละงู
อืม
กำจังให้แน่น คนลงมาตีสาวก็ตีเป็น075
075
75เขาเลยซื้อ75เจ้า
โอ้ยายซื้อแล้ว 75
ซื้อแล้วเด้อ75 57
เดี๋ยวยายไปนั่งหันสักก่อนเดี๋ยวจะได้เขียนเลขให้ FC นำสรุปแล้วนะคะพี่น้องโค้งสุดท้ายของยายยงนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนเนาะยายเนาะ เดี๋ยวเขียนเลขให้ FC ก่อน
กับซื้อต้นนั้นแล้วซื้ออัน ตัววานน่ะซื้อตัว
ฮะ ซื้อตัวไหน FC เขาเจ้าก็จะรู้ว่าโค้งสุดท้ายของยายยงนี่จะได้ตัวไหนเพราะว่าเมื่อนั้นคุณยายบอกก็คือตัวเดียวเด้
ตัว
แม่นบ่
แม่
643ยายบอก
643น่ะ
643ยังย้ำตัวเดิมอยู่ใช่ไหมน่ะนะ
ใช่
FC ว่านะแม่ค่ะ
ถ้าซื้อต้นนั้นแล้วหมดสามแต่ว่าเมื่อคืนมันมาปั้นน่ะก็เลยซื้อต้นนี้วะ
อ๋อ อ๋อก็ซื้อแล้วแต่ว่าก็ซื้อตัวใหม่อีก
ซื้อต้นไม้อีกซื้ออัน 075ซื้อเดียวมัน
075มือนี่มือสุดท้ายนั่นซื้อ 075
มื้อนี้ ซื้อ075
คือเลขเพิ่มเติมแม่นบ่แม่
แม่น หักบ่เห็นหญ้าบ่เห็นไปได้แหละคือพันหลดพันว่าแหละไปจับเอาเห็ด เห็ดนั่นไปเห็ดละโงก
ฝันว่าได้จับเห็ดละโงก
จับขึ้นมาเนี่ยบ่ว่างเต็มมืออย่าง
ค่ะ
ก็เลยเสือน075
075
จ้า
เป็นตัวเลขของยายยงนะคะ075แล้วก็643บ่
643ซื้อละจาก643 4334ซื้อละ
ค่ะ เดี๋ยวหาตัวเลขก่อน เพราะว่าความฝันเก่าตอนนั้นเล่าให้ FC ฟังกับดูยาย ที่ว่ายายบอกว่าเพิ่นมาอันบอกแม่นบ่
มาบอกแล้วเที่ยวนั่น
ค่ะเที่ยวแรกที่เฮาฝันต่องวดนั่นไหม
พันตรงว่าเพิ่นมากระซิบใส่หูนี่ล่ะ
ค่ะ
มากระซิบว่าอัน643 643
ค่ะ เพิ่นบอกตรงๆเลยเนาะ
เพิ่นบอกตรงๆอัน
643พี่น้อง
643นี่อัน
บัดนี้ตัวเลขของแม่ยงนี่ แสดงว่าบ่ได้เขียนเด้อ เขียนใหม่ก่อนให้ FC ใหม่ เนาะ
เออก็เขียนใหม่ติ
ตัวเลขของแม่ยงนะคะท่านผู้ชมวันที่1 เมษายน อันนี้ก็เป็นฝันเนาะยายเนาะ
อ่า
6 4แม่นบ่
แม่น
ย้ำตัวเลขจักหน่อยเพราะว่ายานบ่ชัด
<laughs> เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เด้
เอาก็เฮ็ดคักแล้วเนาะ
เสียงรถคือบัดนี้แต่เสียเลี้ยวมา คืออยากน้ำหมดแน่
เอาบ่ หนูเห็นกระไดอันงับขึ้นเนาะหนูก็เอาคือบ่เหลียวเบิ่งคือบ่มีคน
นั่งกันได้นั่งในห่มหมักมีนี่
โอ้ยเจ้าได้ยินเสียงรถเจ้าเลยลุกมาบ่
เลยลุกมั่งไปนอนนั่นซะเนาะ
643กับอีหยังก็แม่
อัน
075บ่
075เขียนตัวหนังสือนี่งามเนาะ
งามบ่ซ้ำนี่เขียนฝ้าวได้นี่
โอ้
โอ้เขียนเล่นยายยงยังว่างามได้พี่น้องเลย
งามติ
งามในแบบเจ้าของเนาะยาย บ่คืองามของผู้อื่นเนาะ
นี่แหละซื้อเช้านี่เท่านี้แหละ
ซื้อเท่านี้
กับของพญาเวทของพญาเวทน่ะเราไปซื้อได้ละ
ผู้ใหญ่เวทตัวใด
ตัวเดียวกันน่ะแหละแต่ของเรา
75บ่
นั่นอัน642ของเรานั่นเราเบิ่งทะเบียน รถคันนั้น ของพญาเวทอันนี้
โอ้อะ ของผัวบอก เอาของผัวใส่น้ำให้ FC เบิ่งเทื่อผู้ใดมักชุดใดกะ ให้คอมเมนต์เอา เพราะว่าอันนี้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง
จ้า
เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆคุณยายโยงนี่ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
คุณยายซื้อตัวไหนบ้าง
ซื้อใน643นี่แหละกับ 075นี่แหละ
ค่ะ มีแต่ความฝันทั้งนั้นเนาะยายเนาะ
พันบ่เห็นยาคันเห็นยา เรามาบอกจึงโหลดว่า
เอาย้ำความฝันให้ FC ฟังแหน่ฝันตัวแรกว่าจะได้เกาะ
พันตัวแรกว่าอันมีคนมากระซิบใส่หูว่า643 643เพิ่น
อันนี้คือฝันแรก
พันแรก
เพิ่นมากระซิบใส่หูนี่เป็นผู้ใด
มากระซิบใส่หู มันบ่แม่นยานี่แหละสิแม่นอันนี้เพิ่นนี่แม่นลูกน้องเพิ่นนี่ล่ะคือ
ฮะ โอ้บ่แม่นยา
บ่แม่นยาได้มาบอก
ค่ะ
เพิ่นนักบอกว่าอัน เพิ่นสิเว้าคือเก่าคือถืออันคือออกถือต้นนั่น ตอนนั้นเพิ่นยังว่า6อ้วน5
ค่ะ
6 3เพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านนี้มาเว้ามากระซิบใส่ไม้ว่าอัน643 643เพิ่นว่าเศร้าเว้า
โอ้643 643อันนี้คือเสียงกระซิบเนาะแม่เนาะ
อันนี้เสียมกระซิบเด้อันนี้
ก็ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าที่มาถ่ายคลิปครั้งแรกคุณแม่บอกว่า643เพราะว่าเพิ่นกระซิบบอกแต่บ่แม่นยาแต่ว่าก็เป็นผีหน้าคือเก่า
คือพี่นาคือเก่า
ค่ะ บัดนี้ล่ะก็แม่ก็บอกว่า พ่อใหญ่เวทฝันบ่แม่
พญาเวทพันอันนี้
ฝันว่าจังไดก็แม่
<laughs> พันว่ารถมาจอดอยู่เฮือนลูกสาวเรา
ค่ะ
ว่ามันอังแล้วเราโอ้ยมองจอดเขาจะจอดอยู่นี่ผลล่ะซูซี่จอดเราก็เลยให้จอด
ค่ะ
ไปเบิ่งทะเบียนรถเขาจากนั้น คันเอาซีต้นนั้นหาขึ้นก่อนได้แต่
คันเอาซี่โตนี่สิมีหาอยู่นี่บ่แม่
มีหาก่อน
ใส่ในจักหน่อยเถอะพี่น้องมักนำ
นั่นจังสันแล้ว
เนาะ
จ้ะ5642ทะเบียนรถคัน
5642บ่แม่
จ้ะ
แต่ว่าเธอพี่น้องอันอยากเอาอัน
เขาจะเอาอ่ะ
564ก็ได้
แมนเลยแต่ผู้อันนี้
เนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ผู้สาวก็ไปบอกร้านเคยซื้อเด้อเคยซื้อเด้อ
ฮะ
<laughs> ไปบอกร้านเคยเพิ่น
บ่ ซื้อเด้อซื้อเด้อว่าติ
<laughs> ซื้อเด้อเราอะ
เพิ่นบอกร้านเคยว่าจะได้แม่
บอกว่าไปซื้อเด้อตัวไหนเราอะ ทะเบียนรถคันนี่เราอะ
อ๋อแสดงว่าเราปกติเราบ่ค่อยฝันเด้เนาะ
บ่เราบ่เว้านำเพิ่นดอก เราบ่สนใจนำเด็กแล้วแต่เพิ่นจะเว้า
มันจะมีอยู่3ชุดนี่เนาะแม่เนาะ
มันเท่านี้แหละ เราก็ซื้อ4 2 2 4 4นะกลับนะ
แต่ว่าให้ FC ไผมักตัวใดก็ให้ตัดเลนเอาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อ่ะ พี่น้องนี่ค่ะเป็นตัวเลขของ แม่ยงนะคะอันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขของแม่ฝันครั้งแรกนะคะเสียงกระซิบ ผีนากระซิบนะคะ643นะคะ643แล้วก็643ผีนากระซิบแล้วก็วันนี้ ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันก่อนหวยออก
แม่น
ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงก
เฮ็ดละโงก
ได้กำเห็ดละโงกบ่
ในกำเฮ็ดละโงก
โอ้
กำเต็มกำก็เลยตีว่าเป็น อันนั้นเลยตีเป็น0 0อัน7หาสิดอกว่า
075แล้ววันนี้ของพ่อใหญ่เวทฝัน
ของพ่อใหญ่เวทพันอัน
เรามั่นใจเลขทะเบียนรถบ่
มันใหญ่ทะเบียนรถเราบ่ซื้อแต่ได้หลายซื้อตัวนี้20
อ๋อ
บาทว่าเราซื้อ
ตัวใดเราซื้อ20 บาท
เราซื้อนี่แหละ5642นี่แหละ
โอ้564 5642
เราซื้อ
แสดงว่าซื้อกลับไปกลับมา
ก็ไปกลับมาเลข3 ตัว
หลายตัวนี่บ่
เราก็มาซับเอาตัวอัน
ค่ะ
เราสิมาซื้ออัน เราสิมาซื้ออัน เราสิมาซื้ออันนี้ก็2ตัว
โอ้62 64
642เราก็สิมาซื้อ564เราสิซื้อจังซี่
โอ้ค่ะให้กลับเอาเนาะ
เรากลับไปกลับมาของเราอันนี้
เลขทะเบียนรถของ ผัวแม่ยงนะคะเพิ่นมั่นใจมันสิมีเลข4ตัวแต่ว่าเพิ่นซื้อจับหมุนเอา
สาวจับมันเอาอัน
5642ผู้ใดมักตัวใดคู่ใดก็ลองจับหมุนเอาก็ได้นะคะ
แมน
อันนี้คือเป็นตัวเลขของแม่ยงเนาะ สรุปนะคะตัวเลขของแม่ยง643 075นะคะ แล้วก็642หรือว่าของพ่อเวทนี่564เนาะแม่เนาะ
แมน
ค่ะให้ตัดเอาพี่น้อง มีเท่านี้บ่แม่มีหยังฝาก
มีเท่านี้
FC อีกบ่
บ่มีหยังเลยมีแต่ตัวนี้แหละ
ฮะ เพราะว่า เจ๊ตังกะย่านว่าพลาดเนาะว่าโค้งสุดท้ายเจ้าบ่มาพัดสิฝันสินะก็เลยมา
ปัจจุบัน แม่น
นั่นแล้วก็เลยตรงมา
หาบ่มาปะตึกเลย
วันนี้
เอาบ่ได้วะ
ค่ะ อยากถามว่าแม่มั่นใจตัวใดมากที่สุด
เดี๋ยว
แม่น
มันใจตะตก เอาก้อนๆนั่นแหละ
643
643
สรุปก็คือฝาก FC เนาะ ชุดนี้แหล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ให้เน้นที่สุดหางเดียวเม็ดเดียว
แม่น
ตัวใดแม่
มักแตะต้นแล้ว643
ย้ำตัวนี้เห็นบ่
ย้ำต้นนี้เดียว
ค่ะ อาจจะได้ให้ FC สุขๆมันๆขอบคุณแม่ยงหลายๆค่ะ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ต้องตั้งจิตอธิษฐานดีๆเด้อพี่น้องเวลาเราไปลูบไปขอนะคะ เพิ่นจังสิขึ้นให้เนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่3553 3553 สามตัว335เด้อ